สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับการตามล่า monster ที่มีชื่อว่า Lurid Soulstalker หรือเจ้าหมาป่าดาวแดงนั่นเองฮะวันนี้ 7 ดาวแดงกันอีกครั้งและเป็นตัวสุดท้ายของ 4 ตัวแรกนะครับผมซึ่งหลังจากนี้จะมีอีก 2 ตัวที่เป็นตัวอัปเดตมาใหม่อย่างราฮาแบ็กแล้วก็กรุมบลิกนะฮะซึ่งเดี๋ยว 2 ตัวนั้นผมจะพาน้องชายผมมาเล่นด้วยนั่นเองแต่เดี๋ยววันนี้ไปสู้กับเจ้าหมาป่าตัวนี้กันก่อนว่าจะผลจะออกมาเป็นยังไงผมจะลำบากแค่ไหนในการเอาชนะมันเพราะงั้นเราไปดู กันเลย โอเคครับตอนนี้เจ้าหมาป่าก็อยู่ใต้ขาเราแล้วนะครับผมเหมือนกับว่าที่ผมวาร์ปมาเหมือนจะทำให้มูราคุโมะไปกระตุ้นเจ้าหมาป่านะฮะทำให้ตอนนี้มันเริ่มคำรามแล้วก็อาละวาดแล้วนะฮะ นี่คือความยากของเจ้าตัวนี้เลยฮะ มันสามารถรับรู้ได้ฮะแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันไม่สามารถออกจากประตูตรงนี้ได้นั่นเองฮะ เราสามารถที่จะใช้ประตูนี้เป็นตัวช่วยของเราในการล่ามันในช่วงแรกๆได้ฮะ เนี่ยฮะทำอย่างนี้นะทุกคนวิธีการล่า Soul Stalker แบบง่ายๆนะฮะ เนี่ยฮะง่ายมากฮะโหแบบ ขี้โกงกันเต็มที่นะฮะ ดูครับยืนนิ่งให้ตีฟรีฮะอย่างนี้ฮะ ทั้งวันยังได้ฮะแบบนี้บอกเลย โอ้โห บอกเลยครับชิลครับพี่น้องครับ ผมบอกเลยว่าชิลมากๆฮะ โอ้โหโอเคครับเขากดนะฮะเราก็ถอยมาหน่อยฮะแค่นั้นนะฮะ ลงมา ตื้ม ก็ทำอะไรเราไม่ได้นะเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่เอ้ย ไอตัวแบบนี้ต้องระวังนะฮะ มีตัว เข้ามาก่อกวนนิดหน่อยนะ อันนี้เขาถอยหลังออกไปแล้วฮะเราก็เข้าไปล่อเขาหน่อย หอมหอมมาโอ้โอ้ ครับเราก็หลบมาอยู่หลังกำแพงก่อน เล่นช้าๆครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ ไปปุ๊บ ไม่ต้องรีบฮะ game นี้ ช้าๆฮะ นะฮะเราชิวๆนะเราเล่นอยู่นอกประตูนะ ผมขอผลักไอ้นี่หน่อย เอ้ย อะไร ทำอะไรเราไม่ได้นะจริงๆนะ แค่นี้นะโห โอ๊ย ไอ้นกตัวนี้มันกวนตีนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ โอเคครับอันนี้เราสามารถที่จะเข้ามาข้างในจากการวางอันนี้ได้นะ โอ้ผม พลาดหลายรอบเลยว่ะ ถอยก่อนถอยก่อนโอ้ นี่ขนาดว่าเราใช้วิธีขี้โกงแล้วนะฮะเขาก็ยังที่จะ โจมตีเราได้นะ แข็งแกร่งจริง เจ้า Soul Stalker ตัวนี้ เอ้ย เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้กินกันง่ายๆไม่ได้กินกันง่ายๆฮะ เอ้ยเขาสะดุ้งสะดุ้งเขาสะดุ้ง ปาด ปาดแล้วก็ตัดหางไปเลย ครับเราก็กลับมาเก็บที่ข้างนอกกำแพงเหมือนเดิมนะ เอ้ยอย่าละอย่าละอย่างเงี้ยโอเคเราออกมาก่อนฮะ เขาก็จะติดอยู่ตรงนั้นฮะออกมาไม่ได้ฮะ แหมเรียกได้ว่าขี้โกงนะฮะ โอเคครับแล้วเราก็ ตุ๊บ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  แล้วก็ฟาด แล้วก็ฟาด แล้วก็ตุ้มเข้าไป มีกับดักอยู่ใกล้ๆฮะ โอ้เขาเข้าไปข้างในฮะ โอเคครับเราถอยมาฮะ วิธีการเล่นกับ Lurid Stalker นะง่ายๆนะทุกคน ศึกษาและจดจำได้เลยฮะเอาไปฟาร์มกันเองได้ฮะ แต่อาวุธอาจจะต้องถ้ายิ่งใช้ธนูหรือปืนใหญ่นะฮะจะง่ายมากๆเลยนะครับทุกคน นะอันนี้คือถ้าไม่ตายเขานะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะ หลบมันได้อย่างง่ายดายฮะตันแล้วครับผมจังหวะนี้ก็สับให้ตายไปเลยนะเพราะว่าเขาฟ้าแล้วนะ โอ้ไม่ตายนะผมคำนวณ damage พลาดไปหน่อย เราก็ซ้ำเลยฮะ เรียบร้อยครับ Lurid Stalker ฮะ นี่คือวิธีการล่าที่ถูกต้องนะฮะทุกคน สามารถเอาไปใช้กันเพื่อฟาร์ม Lurid Stalker กันได้เลยนะฮะเพราะว่าประตูนี้คือประตูเทพเจ้าของเรานั่นเองฮะ จดจำไว้ได้เลยฮะสำหรับวันนี้ใครชอบวิธีล่าแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Sub Thai Over Studio ด้วย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ